คิดถึงจังเลย
ต้องเล่นเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มีคนมองอยู่ไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนคลับฉันหรือเปล่าเธอก็รักษาฐานแฟนให้ฉันเลยนะ
ได้เลยจ้ะฉันจะทำให้ดีเลย
เออนี่ แล้วพอแกบอกแม่แล้วแม่ว่าไงหรอ
ก็ งอนนิดหน่อยแต่ว่าก็เข้าใจแหละ
ไม่ต้องถึงแม่หรอกเป็นฉันก็ใจหาย
ไม่ได้ไปตลอดชีวิตซะหน่อย
โอ้ยเป็นเดือนมันก็ใจหายเหมือนกันนั่นแหละคนเคยเจอเกือบทุกวันน่ะ
โอ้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  ก็คิดถึงพี่แป้งทุกวันเหมือนกันโอ้ ไม่คิดมากนะคุณแป้งไม่คิดมากนะ
จะคิดตอนแกจับหน้ามานี่แหละ เดี๋ยว
ไม่ใช่เอาเข้า
ไม่ นี่
เฮ้ย
เป็นไง
แซ่บ นี่ พี่แป้งจะใส่ไปไหนเนี่ย
ปล่อยเลย
นี่พี่สาวมีความลับอะไรที่ไม่บอกน้องสาวหรือเปล่าจ๊ะ
<laughs> ก็อีเจนะสิ มันให้ฉันขึ้นร้องเพลงแล้วนะ
จริงเหรอ
เออ ไม่รู้มันเป็นใจดีอะไรมาจากไหนอะอยู่ๆก็ให้ฉันขึ้นฉันพยายามตั้งนาน
ฉันมีอย่างหนึ่ง ที่อยากขอให้เจ๊ช่วย
ว่า
เจ๊ ให้อีพี่แป้งอ่ะมันขึ้นร้องที่ร้านเจ๊ได้ไหม ความฝันของมันเลยนะ ถ้าเจ๊มีอะไรให้หนูช่วยหนูยินดีช่วยเจ๊ทุกอย่าง แต่เจ๊ช่วยสนับสนุนพี่สาวสุดที่รักของหนูหน่อยได้ไหม
เออก็ได้
ฉันว่านะพอพี่แป้งเนี่ยมีความสามารถไงอีเจเขาถึงได้มองเห็น
โอ้ ฉันดีใจมากเลยอะ
ดีใจเหมือนกัน
ยิ่งพูดแล้วยิ่งดีใจ
ดีใจอะไรขนาดนั้นจ๊ะถูกหวยเหรอ
ไม่เจอกันนานเลยนะจ๊ะ
คิดถึงจังเลย
ต้องเล่นเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มีคนมองอยู่ไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนคลับฉันหรือเปล่าเธอก็รักษาฐานแฟนให้ฉันเลยนะ
ได้เลยจ้ะฉันจะทำให้ดีเลย
ดีใจที่ได้เจอนะ
เหมือนกันนะ ฉันจะแต่งงานกับยูแล้วนะ
ฮะ ดีใจด้วยนะดีใจด้วยจริงๆ
ขอบคุณนะ หมายถึง ขอบคุณจริงๆไม่ได้เฟก ก็ถ้าเธอไม่ได้สร้างเรื่องไว้เนี่ย ฉันก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกัน ไหนๆก็เจออินฟลูเอนเซอร์ผู้เริ่มต้นมีชื่อเสียงมาจากดราม่าแล้วเนี่ย โปรโมทงานแต่งให้หน่อยนะจ๊ะ รายละเอียดก็ QR code ตามนี้เลย ขอสักหนึ่งโพสต์หนึ่ง story แล้วก็อวยพรให้ด้วย
ได้ค่ะ
เราจะตอบแทนทางโซเชียลอย่างสาสม ได้
เขาบอกนะ ว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยจะมีอะไรที่เหมือนกันมาก ซึ่งคนแบบเนี้ยถ้าไม่เกลียดกัน ก็สามารถเป็นเพื่อนรักกันได้เลยนะ
ไม่แคร์คนอื่นแล้ว เพื่อนที่มีอยู่เนี่ยให้คุยกันให้ได้ก่อน
โอ้ย ฉันว่าเดี๋ยวอีน้อยหน่ามันก็เลิกโกรธแกน่าเชื่อฉันสิ เนาะ เออแล้ววันนี้รีบไปไหนปะเนี่ย
ไม่อะมีอะไรปะ
ไปรับของให้ฉันหน่อยสิฉันฝากคนทำชุดไว้
ได้ดิ
เฮ้ย ฉันว่าจะแบบไปรีบฝึกร้องเพลงอะ